สวัสดีค่ะ Songkhla1 Station กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับช่วงข่าวรอบวัน วันนี้อยู่กับดิฉันทัศมาหนุนนันท์ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ และวันนี้ค่ะดิฉันก็มีกิจกรรมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1นำมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ จะเป็นกิจกรรมอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 เวลา 8:30 น.ดร.ประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1พร้อมด้วยท่านอาทรเดคามัชชะ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดประตูชัย ท่านเจริญสุขบุญพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเลียบ และคุณสุคนธาทองบุญเรือง นักทรัพยากรชำนาญการ ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1ร่วมรับมอบเงินสนับสนุน เพื่อสร้างสนามกีฬาของค่ายลูกเสือแหลมจาก โดยมีนางสาวปานตาพิทักษ์ธรรม ผู้บริหารโรงแรมลากูน่าแกรนด์โฮเทลแอนด์สปาสงขลา และคณะ เป็นผู้มอบเงินสนับสนุนดังกล่าว ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1วันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 เวลา 9 นาฬิกา ดร.ประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1และบุคลากรในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1ร่วมโครงการปลูกต้นโกศลจำนวน 1,000 ต้น โดยวิธีการปักชำ ณ ค่ายลูกเสือแหลมจาก ตำบลปากรอ อำเภอสิงหานคร จังหวัดสงขลา และในเวลา 10 นาฬิกา นางขวัญตาประสานสงฆ์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการพิจารณาคุณสมบัติ และกลั่นกรองบุคคล เพื่อขอรับพระราชทานเหรียญลูกเสือยั่งยืนครั้งที่1เพื่อมอบเหรียญลูกเสือยั่งยืน เป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่บุคลากรทางการลูกเสือที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ และก่อให้เกิดผลดีต่อกิจการลูกเสือ ณ ห้องประชุมศรีธรรมทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1และกลับมาพบกันใหม่กับข่าวรอบวันในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ